กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องล่าสุดบอสบิ๊กได้โพสต์ถึงสิ่งนี้นะพี่น้องเนาะ ได้แชร์โพสต์ของทางทนายอาริยาทนายความนั่นเอง บอกว่า ขอบคุณค่ะพี่ทนายคนสวย ว่าซั่นว่าพี่น้อง 5 นาทีหมาดๆ ล่าสุดเลยพี่น้องบอกว่า ทางทนายเพิ่นโพสต์ว่าศาลจังหวัดขอนแก่น สั่งมีมูลประทับฟ้อง พิจารณาต่อไป จำเลยต้องประกันตัว ผิดสัญญาประกันถูกหมายจับได้ ปัจจุบันไม่ขอโทษ ไม่สำนึก ไม่ชำระค่าเสียหาย ป๊าด พี่น้อง ทางทนายเพิ่นได้โพสต์เองเลยพี่น้องแบบนี้ หลังจากนั้น FC ดีใจสุดๆ บอกว่าป๊าด อันนี้มันกะหยาบอีหลีละ สมควรแล้วว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า คนเราผิดก็ขอโทษก็จบ อันนี้ไม่เคยโทษว่าตัวเองผิดเลย แย่จังว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า แล้วตอนนี้นางเคลื่อนไหวยังไงบ้าง มีโพสต์ออกมาขอโทษบ้างหรือยังว่าซั่นว่า หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ จับตามองทันทีว่า หลังจากที่ทางทนายได้โพสต์แบบนี้ แล้วก็ทางบอสบิ๊กได้โพสต์ถึงเรื่องดังกล่าว แล้วแพรวพราวออกมาเคลื่อนไหวหรือไม่นั่นเองพี่น้อง ล่าสุดที่เพิ่นได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะ ทางคุณแพรวพราวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้พี่น้อง เพิ่นโพสต์ 1 ชั่วโมงที่แล้ว ก็โพสต์ในส่วนของที่เป็นคลิปวิดีโอของน้องนาริตะนั่นเอง บอกว่าจะให้ปาปี๊ขับรถ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของทาง FC จับตามองสิ่งนี้ว่าเมื่อไหร่จะออกมาโพสต์ขอโทษหรือโพสต์สำนึกเรื่องดังกล่าวว่าซั่นว่า หลายคนหลายท่านก็สนใจหรือว่าใส่ใจคดีดังกล่าวเป็นบักอย่างคักเลยพี่น้อง แต่ว่าล่าสุดที่ทาง FC เพิ่นจับตามองว่าแพรวพราวนี่ออกมาโพสต์อีหยังหรือว่าเคลื่อนไหวอีหยังบ่เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าซั่นว่า นั่นล่ะ ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเพิ่นก็ยังบ่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีแต่โพสต์เกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่เพิ่นได้เว้ากับน้องนาริตะในรถนั่นล่ะพี่น้อง ว่าจะให้ปาปี๊ขับรถนั่นเองพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวเจ๊ดวงเลยได้เอาข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเนาะ แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า